สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องแก้ว แก้วมาอีกแล้วค่ะ มาให้แนวทางลาวพัฒนานะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ลาวพัฒนาของเรารอบที่ผ่านมานะทุกคน ผลออกมาคือสามเจ็ดสองนะคะ ได้สามตัวนะทุกคน นี่ได้เจ็ดสามนะคะ แล้วก็ได้สามตัวด้วย แต่ว่าศูนย์กับหนึ่งไม่มานะทุกคน ศูนย์กับหนึ่งไม่มานะคะ มา รอบต่อไป รอบต่อไปได้อะไร ไปฟันสามรองสี่นะทุกคน อันนี้คือเป็นชุดแล้วนะคะ ชุดทำใหม่ชุดนี้นะสามตัวไม่ได้จับอะไรให้เลยนะทุกคน วินในตารางก็ได้แล้วก็เอาที่จับนะ จับไปเลย ฟันสามใช่ไหม สามก็ สามสอง สามหก สามเก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด หกสอง หกห้า หกเก้านะคะ ซื้อหนึ่งศูนย์จะลืมศูนย์เจ็ดเท่านี้เองนะคะ เด่นสองห้า นี่คือเน้นนะทุกคน สามสี่หนึ่งหก อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แค่นี้ค่ะ
น้ำแข็งสิบบาทครับ
เอาเลือกเอาเด้อพี่น้อง เด่นสองกับห้าสองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดอันนี้ก็เน้นให้เรียบร้อยนะคะสามสี่หนึ่งหกเท่านั้นนะคะสามสี่หนึ่งหกนะคะ อันนี้คืออยู่ในใจนะคะ หนูเสียใจนี่ก็อยู่ใน อันนี้คือมาจากอันนี้นะคะ เห็นไหมอันนี้มาจากอันนี้ อันนี้ก็คือมาจากอันนี้นะคะ อันนี้คืออยู่ในใจทุกคน อันนี้อยู่ในใจนะคะศูนย์สี่สามก็ได้นะคะก็ได้นะคะ อันนี้อยู่ในใจอยู่ในใจ แล้วอันนี้มาจากอันนี้ แล้วอันนี้มาจากอันนี้นะคะ อันนี้นี้มาจากอันนี้ นี่นะคะ นี่เห็นไหม มันมีที่มาที่ไปนะทุกคน เอาขอให้โชคดีค่ะ วันนี้วันพระลาวแบบสวิงลิงโก้พี่น้อง อ่ะ นี่เด้อ ขอให้โชคดีนะคะ